วันนี้อาจารย์อยากจะมาดูจีนกับเศรษฐกิจซุนหงอคงครับ ซึ่งมันกำลังเป็นเทรนด์การบริโภค จากเกมฮิตซุนหงอคงของจีนนะครับ เป็นเทรนด์การบริโภคใหม่ที่มาในรูปแบบของไวรัลวัฒนธรรม มาในรูปแบบของของดีราคาถูก และมาในรูปแบบของยอมจ่ายกับประสบการณ์นะครับ แต่มันไปโยงกับเรื่องของซุนหงอคงอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะมากลายเป็นเทรนด์ผู้บริโภคเนี่ยคงต้องให้อาจารย์อาร์มเนี่ยเท้าความและปูพื้นให้เราได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ อาจารย์อาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวารินสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ผมเข้าไปลองสืบดูอ่านดูอันเดียวกันไหมครับซุนหงอคงกับซือหงอคงเนี่ยฮะอาจารย์เหลือคนละอันกันครับ
<laughs> ก็เรื่องราวของพระถังซัมจั๋ง
ใช่ไหมฮะ
นะครับ ที่เดินทางไปอินเดีย
อืม
นะครับ คุณวารินเพื่อที่จะจาริกพระไตรปิฎกกลับมาเมืองจีนเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืม
จริงๆก็นิยายไซอิ๋วของเรานี่แหละนะครับที่ที่เคยฮอตฮิตกันในเมืองไทยเหมือนกันนะครับ
อ่า อือฮึ
แต่ตอนนี้นี่มันกลายเป็นเกมฮิตครับคุณวาริน
อืม
มันเป็นเกมชื่อ Black Myth นะครับซุนหงอคงนะครับ ถือว่าทำโดยบริษัทเกมชื่อดังของจีนนะครับบริษัทเกม Science ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพในเครือของ Tencent นะครับ
อืม
ตอนนี้เป็นเกมที่น่าจะสร้างยอดขายถล่มทลายมากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับ
อืม
คือคือเป็นไวรัลฮิตมากในเมืองจีนนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาเนี่ยนะครับซึ่งกลายเป็นกระแสเลยเนี่ยก็คือเป็นกระแสการบริโภคที่เชื่อมโยงกับ เกมนี้ นะครับ
อือฮึ
เรายกตัวอย่างสักสักสองสามตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกเนี่ยก็คือการท่องเที่ยวกลับมาบูมมากเลยในประเทศจีนโดยเฉพาะการท่องเที่ยวของมณฑล
อือฮึ
ฉานซีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ของการจาริกธรรมของพระถังซัมจั๋ง
อือฮึ
แล้วก็เป็นฉากที่ปรากฏมากในเกมนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นกระแสท่องเที่ยวซุนหงอคง
อือฮึ
นะครับในเกมเนี่ยมีฉากอยู่ยี่สิบเจ็ดฉากนะที่มาจากเมืองมณฑลเนี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นมณฑลที่บูมที่สุดในเรื่องการท่องเที่ยวของจีนนะครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวนะครับคุณวาริน ยกตัวอย่างนะครับ ยอดขายของอุปกรณ์การเล่นเกมเนี่ยตอนนี้ก็ถล่มทลาย
อืม
สร้างยอดขายใหม่ในปีที่ผ่านมานะครับในเมืองจีนนะครับ
อือฮึ
เครื่องเล่นเกมอย่างอย่าง PlayStation ห้า ของ Sony เนี่ยขาดตลาดในเมืองจีนแล้วนะครับ
อืม โอ้โห
แล้วก็เขาบอกยอดขายการ์ดจอเนี่ยก็เรียกว่า ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนต้องการเพราะว่าต้องการให้ภาพในการเล่นเกมมันสวยนะครับ
อือหือ
อันนี้มันก็ดูตรงไปตรงมาใช่ไหมครับท่องเที่ยวนะครับอุปกรณ์เกมนะครับ แต่ว่าแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ร้านกาแฟคุณวารินครับที่เมืองจีนเนี่ย
อืม อืม
แบรนด์ชื่อดังเลยนะครับที่แข่งกับ Starbucks เนี่ย Luckin Coffee ของเมืองจีนเนี่ย
อืม
ก็ออกกาแฟซุนหงอคง นะครับ ก็คือเป็นกาแฟที่มีอะไร Cloud Riding Americano เขาบอกก็คือกาแฟทะยานเหาะก้อนเมฆแบบสุนหงอคง อย่างเงี้ยนะครับก็กลายเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตอันใหม่ของคนจีนนะครับ
เออ อืมอืม
เอ่อหรือว่าอย่างร้านสปาก็มีนวดตำรับซุนหงอคง
อืม
นะครับแล้วเขาบอกว่าสปาเนี่ยเอ่อก็เปิดเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่เล่นเกมพอเล่นเกมจนเมื่อยนะฮะมันไม่ใช่ออฟฟิศซินโดรมนะมันเป็น
<laughs>
game syndrome นะครับเพราะว่าไม่ใช่ทำงานจนเมื่อยแต่เล่นเกมจนเมื่อยเนี่ยก็ไป
อ่าฮะ อืม
สปาต่อนะครับเอ่อโดยใช้ตำรับการนวดแบบซุนหงอคงเนี่ยนะครับเอ่อแล้วก็โรงแรมนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าโรงแรมตอนนี้เทรนด์ใหม่ล่าสุดของโรงแรมจีนนี่คือโรงแรมเล่นเกม
อ่าฮะ
เอ่อคุณวารินอาจจะฟังแล้วงงๆแต่ก็คือเป็นโรงแรมที่เราไปเช่าห้องพักเนี่ยแล้วเข้าไปในห้องเนี่ยมีอุปกรณ์เล่นเกมแบบอย่างดีครับ
เออ เออ
ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าอุปกรณ์เล่นเกมดีๆเนี่ยถ้าเราลงทุนนะมันก็เป็นแสนนะคุณวารินื
อ ม
เอ่อไอ้จอใหญ่ๆไอ้การ์ดจอดีๆ
อืม
เอ่อเครื่องเล่นดีๆนะครับเอ่อดังนั้นคนจีนเขาบอกว่าทำไมเขาต้องซื้อเป็นแสนนะเขาก็ไปเช่าห้องพักโรงแรมแล้วก็ไปเล่นเกมกับเพื่อนนะครับแล้วก็ไม่ถูกพ่อแม่ว่าด้วยเพราะว่าเล่นเฉพาะปิดเทอม
อืม อืม เออ
ไม่ได้เล่นทุกวันที่บ้านนะครับอ่าก็ตอนปิดเทอมก็ไปเช่าเล่นสองวันสามวันเอาแบบ
อืม อืม
เนี่ยนะครับเอ่อไม่หลับไม่นอนแต่ว่าแค่สองวันสามวัน นะครับกลับบ้านก็ไปอ่านหนังสือตั้งใจเรียนเหมือนเดิมนะครับ
เออ
เอ่อแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อเทรนด์ของโรงแรมจีนกลายเป็นโรงแรมที่เป็นเอ่อโรงแรมเกมแล้วก็โรงแรม e-sports hotel
อืมฮึ
นะครับซึ่งก็คล้ายๆกันก็คือเอาไว้ไปเล่นเกม e-sport กันนะครับ
อืม
เอ่อมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจในวงการ marketing แล้วก็วงการของเทรนด์การบริโภคนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะเมืองจีนเนี่ยมันเศรษฐกิจไม่ดีนะตอนนี้มีคนพูดว่าสมัยก่อนมี revenge shopping ก็คือช้อปปิ้งแก้แค้นหลังโควิดแต่ตอนนี้เขาบอกเมืองจีนเนี่ยเป็น revenge saving ก็คือแก้แค้นด้วยการเก็บเงิน นะครับเอ่อคือเหมือนสมัยก่อนใช้จ่ายมากมาหลายสิบปีแล้วตอนนี้แก้แค้นด้วยการเอ่อประหยัดอดออมแข่งกันประหยัดอดออม
เออ
นะครับแต่ว่าก็กลายเป็นไอ้ไอ้คลื่นการบริโภคเนี่ยมันจะทะลักออกมาในเวลาที่มันมีกระแสวัฒนธรรมไวรัลแบบนี้นะครับซึ่งตัวอย่างอันนี้ก็เห็นชัดเจนเลยจากเศรษฐกิจซุนหงอคงที่เล่าให้ฟังนะครับ
เออ อืม อืม ครับเหมือนอย่างตอนนั้นที่กาแฟเหมาไถเหรอฮะ <laughs> ที่ออกมา
ใช่ใช่ที่เราเคยคุยกันว่าเฮ้ยเอ้ยอยู่ๆเศรษฐกิจจีนก็ไม่ดีนะครับแต่ทำไมโอ๊ยเขาบอกยอดขายเนี่ย
<laughs> เออ
Luckin Coffee เหมือนกันนี่แหละครับกาแฟเหมาไถไอติมเหมาไถ
เออ
นะครับเออถล่มทลายยอดขายเหมาไถจริงๆก็ไม่ได้ดีนะครับเพราะว่าคนจีนบอกไม่ให้กินเลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับปราบคอร์รัปชัน
เออ เออ
แต่ว่ากลายเป็นพอเอาไปดัดแปลงให้เป็นไวรัลเนี่ยนะครับ
เออ อืม
เออมันกลายเป็นเทรนด์การบริโภคขึ้นมานะครับแต่แต่มันก็เลยชวนคิดนะครับในมุมผู้ประกอบการไทยที่สนใจตลาดจีนนะครับคุณวาริน
ครับ
ว่ามันจะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่มีไวรัลทางวัฒนธรรม
เออ
นะครับมันถึงจะ ติดหูติดตาติดใจคนจีนนะคือคนจีนไม่ได้จะซื้อของช้อปปิ้งแบบทั่วไปเหมือนในอดีตแล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งเก็บเงินเก็บออมเพราะว่าไม่มั่นใจในเรื่องอนาคตไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะครับมันเลยต้องอาศัยอะไรที่ผลักไอ้พลังการบริโภคออกมาซึ่งก็คือกระแสไวรัลพวกนี้นะครับ
อืม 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 อืมก็ไม่แน่ใจเมื่อสักครู่เพิ่งคุยกับอาจารย์สมภพเรื่องหลานม่าใช่ไหมครับซึ่งก็ ประสบความสำเร็จสูงมากในประเทศจีนก็คงจะต้องมีตามรอยหลานม่าไหมฮะมาในเมืองไทยอาจารย์มองปรากฏการณ์นี้ยังไงบ้างไหมครับตลาดพลูอืม
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิก็คือนี่ไงผมผมกำลังจะบอกเลยว่าเราอ่ะไม่ค่อยได้คิดต่อยอดไงคุณวาริน
อืมอืม
เราก็ปลื้มใจปลื้มกับเรื่องว่าโอ้ยหลานมาประสบความสำเร็จแต่จริงๆเนี่ยนะครับมันทำเป็นเทรนด์การบริโภคได้เยอะเลยนะครับอย่างผมยกตัวอย่างถ้าซุนหงอคงยังต่อยอดมาเป็นการท่องเที่ยวที่บูมมากในเมืองจีนนะหลานมานี่ก็
อืม
ท่องเที่ยวเยาวราชได้เลยอ่ะถ้าเมืองไทยเราจะทำ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วแล้ว
อืมอืม
ในหลานม่าเนี่ยถ้ามันมีตัวสินค้ามีสิ่งของมีอะไรมันเป็นเทรนด์ช้อปปิ้งใหม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ถ้ามันเป็นของที่คนจีนหาไม่ได้คนจีนไม่มีนะครับเหมือนเหมือนกับที่คุณวารินคงจะทราบนะว่าคนจีนตอนนี้มีเทรนด์เช่าชุดนักเรียนเดินเล่นเมืองไทย
ครับ อืม อืม
นะครับเวลาคุณ
เห็นอยู่ฮะ
เวลาคุณวารินเจอนักเรียนนี่ไม่แน่ใจนะครับคนจีนคนไทยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นคนจีนเช่าเช่าชุดนักเรียนเพราะว่าเขาดูหนังแล้วเขาก็อยากมีประสบการณ์แบบนั้น
<laughs> อืม
นะครับเเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยบอกว่ามันเป็นเทรนด์ที่ที่ทางคนที่ทำวิจัยเรื่องการท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็บอกว่าเอ้คนจีนนี่ไม่ได้มาเที่ยวแบบเดิม
อืม
นะครับก็คือไม่ได้มาเที่ยวแล้วก็ช้อปปิ้งเยอะๆเหมือนเดิมแต่มาเที่ยวแล้วเน้นประสบการณ์
เออ
นะครับเอ่อเน้นอยากจะได้อะไรที่มันเป็นเรื่องที่มี
สตอรี่
เอ่อ อ่าเรื่องราวทางวัฒนธรรม
อืม
นะครับอ่าแล้วก็เอ่อมีลักษณะของประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเทรนด์บริโภคใหม่ของเมืองจีนครับ
ผมผมมองอย่างนี้นะครับอาจารย์ไม่รู้อาจารย์จะเห็นด้วยหรือเปล่าคือหลายๆครั้งเนี่ยในหนังหรือว่าพวกงานบันเทิงที่จะเอาไปต่อยอดของบ้านเราในยบางที ก็ก็ไม่อยากว่าว่าว่าเขาว่าเขาไม่ได้คิดต่อยอดหรือเราไม่ได้คิดต่อยอดนะครับว่าบางทีก็ไม่รู้ไงครับว่ามันจะฮิตมันจะถล่มทลายมันจะดังขึ้นมาเพราะว่านี่มัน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 เป็น gamble ทุกครั้งอะครับสำหรับคนทำหนังนะฮะว่ามันจะ work หรือมันจะ flop หรือมันจะใช่ไหมฮะอาจารย์ก็เลยยากนิดนึงอะ พอตั้งใจคิดมากๆแล้วถ้าเกิดมัน flop ขึ้นมา <laughs> มันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์
แต่ว่าอันเอ่อข้อสังเกตคืออย่างนี้ครับคุณวารินคือคนไทยเนี่ยเอ่อปกติเราไม่ได้ซื้อของอะไรมากมายจาก จากหนังอะ
อืม
เอ่อหรือจากวัฒนธรรมอะ
เออ
เอ่อนะฮะแต่ว่าคนจีนเนี่ยคุณวารินก่อนหน้านี้ยกตัวอย่างนะ เอ่อมันมีช่วงหนึ่งที่พิพิธภัณฑ์กู้กงเนี่ย กลายเป็นแหล่งช้อปปิ้งเอ่อชั้นนำสำคัญเลย
เหรอฮะ
ทั้งทั้งในทั้งในตัวพิพิธภัณฑ์แล้วก็ตัวอีคอมเมิร์ซ เพราะว่าเขาเอาไอ้ตัวเรียกว่า
อืม
ศิลปะจีนวัฒนธรรมจีนเนี่ยมาทำ เอ่อเป็น เป็นสินค้า ทางวัฒนธรรม
อืม
นะครับแล้วคนจีนเนี่ยก็ ก็ชอบคิดมากนะครับเอ่ออันเนี้ยมันมันเป็นสิ่งที่คนจีนมันมีอยู่ใน ดี เอ็น เอ อ่ะ
อืม
คือคือความกระหายทางเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรม คือเรายกตัวอย่างอย่างซุนหงอคงพระถังซัมจั๋งเนี่ยคือมันมีประวัติศาสตร์อยู่ไง
อืม อืมฮึ
คุณวารินคือมันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่มีเรื่องราว
อืม
นะครับแต่ว่าเรื่องของซุนหงอคงพระถังซัมจั๋งเดินทางไปที่ไหนโอ้มันเล่าได้เป็นฉากๆอ่ะคุณวาริน
อืม อืมอืม
นะครับคือยกตัวอย่างว่าเราไปท่องเที่ยวตามรอยพระถังซัมจั๋งเนี่ยมันไม่ใช่อะไรท่องเที่ยวโดยโดยไม่มีเรื่องเล่าอ่ะโอ้แต่ละที่เนี่ยมันเล่ากันได้เอ่อเป็นตำนานเลยนะครับใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า ครับ ครับ
เอ่อคือคืออันเนี้ยมันเป็นอะไรมันเป็นธรรมชาติเอ่อที่สำคัญของคนจีนก็คือไอ้ความที่เป็นชาติของประวัติศาสตร์ชาติอารยธรรมชาติที่ผูกกับเรื่องราวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีไอ้ความกระหายเรื่องราวความกระหายความหมาย
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยมันมาสู่ตัวสินค้าด้วยนะครับ
จริงๆตะวันตกก็มีนะครับอาจารย์ผมก็เห็นอย่างพวกซิทคอมพวกซีรีส์อาจารย์ Cheers Pub ที่บอสตันเนี่ยอ่ะคือเขาก็ยังเก็บมันไว้อย่างนั้นถึงแม้มันจะเป็นแค่ในโรงถ่ายในสตูดิโออาจจะไม่ได้ถ่ายที่สถานที่จริงถ่ายที่ แอล เอ แต่ว่ามันมีผับนี้อยู่จริงที่บอสตันซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งคนก็คนก็ไปกันเยอะแล้วก็ไปสั่งเครื่องดื่มแบบเดียวกันกับที่ตัวละครในซีรีส์กินใช่ไหมครับ Seinfeld ที่นิวยอร์ก โดยเฉพาะยิ่งโอ้โหผมว่าอย่างตอนนั้น Sex and the City ที่ที่โด่งดังมากๆเนี่ยคนคนก็คือมหานครนิวยอร์กกลายเป็นหนึ่งใน character ของของ ละครซีรีส์เรื่องนั้นไปเลยอะครับคนก็อยากไปเที่ยวนิวยอร์กกันใช่ไหมฮะมันก็คือตะวันตกก็มีไม่ใช่ไม่มีเรื่องเรื่องเรื่องของการเที่ยวตามรอยแบบนี้จีนก็เป็นใช่ไหมฮะ
ของจีนเนี่ยมันจะพิเศษอยู่นิดหนึ่งนะครับคุณวาริน
ครับ
คือเนื่องจากว่าของจีนเนี่ยตอนนี้มันเป็นยุคโซเชียลมีเดียเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเวลาอะไรที่มันไวรัลนะครับ มัน ในสเกลที่เหลือเชื่อกว่าตะวันตกอ่ะ
อือฮึ
นึกออกไหมฮะเพราะว่าคนจีนทุกคนเนี่ยเป็นมนุษย์เอ่อโซเชียลละ
อือฮึ
นะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอมันไวรัลปุ๊บเนี่ยไอ้ไอ้ตัวคูณนะฮะ
อืม
ไอ้ตัวยกกำลังอ่ะมันแรงกว่าตะวันตก
ครับ
คือเรายกตัวอย่างเอ่อที่คุณวารินพูดถึงของตะวันตกเนี่ยโอเคมันก็จะเป็นกลุ่มแฟนของหนังเรื่องนั้นนะครับมันก็จะเป็นเอ่อคนที่สนใจอยากไปเที่ยวแต่มันไม่ได้ไวรัลเป็นไวรัลสังคม
อ่า อ่า ตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีโซเชียลมีเดียด้วยไงฮะอืม
ใช่แต่ว่าของจีนเนี่ยเวลามันไวรัลเนี่ยแต่ละทีเนี่ยโอ้มันมันยกกำลังอะครับคุณวาริน
<laughs> เออ
คือเรียกว่าเรียกว่าขายไม่ทันน่ะผลิตไม่ทันน่ะใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืม
เพราะว่ามันคูณคูณจำนวนผู้บริโภคมหาศาลไง
ครับ
แล้วเวลามันไวรัลทีหนึ่งเนี่ยพอมันเป็นยุคโซเชียลเนี่ยมันมัน exponential นะไอ้ไอ้พลังของความไวรัลเนี่ยครับ
อือฮึ อืมอืมอืมอาจารย์อยากจะให้เรานำมานำมาปรับกับ กลยุทธ์ในการที่จะรับนักท่องเที่ยวจีนยังไงได้บ้างอะครับในบ้านเราอาจารย์กวาดตามองโดยรอบแล้วเนี่ยมีอะไรที่มันเป็น potential ที่จะทำแบบเกมในหงอคงได้บ้างไหมครับของบ้านเรา
จริงๆเราก็เอ่อเรื่องธรรมะนี่เอ้ยอาจจะทำให้คนเริ่มสนใจด้วยก็ได้นะครับเรื่องของ
<laughs>
ของเนี่ยเพราะว่าคนจีนยุคใหม่นี้ก็ตามรอยพวกเรื่องจิตวิญญาณเหมือนกันนะคุณวาริน
อืมฮึอืมฮึ
แต่ว่าอย่างนี้เอ่อประเด็นของของเรื่องวันนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ตรงนี้ครับคุณวาริน
อืม
เอ่อมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยคุยกันบ่อยๆนะครับว่านักท่องเที่ยวจีนหายไปนะครับอ่านักท่องเที่ยวจีนเริ่มกลับมาแล้วเราก็คุยกันว่ากำลังซื้อหายไป
อืม อืมฮึ
นะครับแล้วเนี่ยอย่างวันนี้เราเปิดข่าวนะผมเพิ่งเปิดเนี่ยหนังสือพิมพ์ฝรั่งก็เนี่ยมีศัพท์ใหม่เนี่ย revenge saving ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าคนจีนตอนนี้ไม่ใช้เงินแล้วเก็บเงินแล้ว
อ๋อ อ่าฮะ อืมอืม
แต่จริงๆเนี่ยผมว่าประเด็นประเด็นหัวใจของเรื่องคือเทรนด์การบริโภคของจีนเนี่ยเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับสมัยก่อนเนี่ยคนจีนเนี่ยชอบ ของที่เป็นแบรนด์เนมแล้วก็ของแพง
อืม อืมฮึ
นะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นกระแสที่ในเมืองจีนเรียกว่าเทรนด์บริโภค ระดับบน คือบริโภคขึ้นบน
อืม อืมฮึ
แต่ตอนนี้เมืองจีนเนี่ยเป็นกระแสที่เขาเรียกว่าเทรนด์บริโภคลงล่าง
ครับ
ก็คือถ้าเป็นยิ่งขายของถูกยิ่งขายของราคาถูกเนี่ยยิ่งขายดีอ่ะตอนนี้นะครับ
อืมอืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ของถูกทุกอย่างนะครับมันเป็นของถูกที่ต้องมีคุณภาพด้วยนะครับ
อืม
เอ่ออันนี้ก็ก็เป็นเป็นเรื่องแรกว่าเออตอนนี้ขายของคนจีนเนี่ยจะไปขายของแพงขายของแบรนด์เนมขายของหรูนะครับไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการนะแต่เขาต้องการของถูกแต่ว่ามีคุณภาพแล้วก็มีเอกลักษณ์แล้วก็มีความแปลกมีเรื่องราว นะครับอ่าดังนั้นเนี่ยเราต้องเน้นเอ่อเรื่องราคาแต่ว่าต้องเน้นเรื่องสตอรี่ด้วยเรื่องเรื่องราวของของของที่เราขาย
อืม
นะครับผูกกับตำนานผูกกับเรื่องนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเล่าว่าคนจีนใน
อืม
ดี เอ็น เอ นี่เป็นชาติประวัติศาสตร์นะครับชาติที่ชอบฟังเรื่องราวเรื่องตำนานนะครับ
อืมฮึ อืม
เอ่ออันนี้อันนี้ก็คือคือมันเปลี่ยนนะครับเอ่อไอ้พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคจีนนะครับ
อืม
เอ่ออันที่สองก็คือ เขาบริโภคตามกระแส
อืมฮึ
อันนี้ชัดเจนมากเลยว่าคนจีนเนี่ยมาตามกระแสและบางทีอันนี้ก็มีปัญหานะครับคุณวารินเพราะว่ากระแสนี้มันไม่ยั่งยืนนะ
นั่นไงฮะ
อ่ามันไม่ใช่ว่ามณฑลนี้จะเป็นบูมท่องเที่ยวได้ตลอดชาตินะครับแต่ว่าเวลามันบูมนี่มันจะบูมแบบประวัติการ
อือฮึ
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดกระแสไวรัลเนี่ยโอ้โหมันจะเรียกว่าบูมมากนะครับเอ่อซึ่งอันเนี้ยนะครับบางเรื่องนี่มันเป็นไวรัลในเมืองจีนซึ่งคนไทยอาจจะไม่รู้นะ นะครับเอ่อแล้วก็กลายเป็นเทรนด์การบริโภค เอ่อที่คนจีนเอ่อทุกคน สนใจเนี่ยแต่ว่าความหมายก็คือถ้าเราจะเจาะตลาดจีนหรือเจาะผู้บริโภคจีนเนี่ยนะครับเราเราต้องคิดถึงการพยายามทำ
อืม
กระแสไวรัล
อืม
นะครับ ผมยกตัวอย่างว่ามันมีหมีอ่ะคุณวารินเคยได้ยินไหม
อืม
ที่คนจีนมาเมืองไทยแล้วก็ต้องไปต่อคิวเนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อเพื่อจะชมเนี่ยเพราะว่ามันไวรัลมากในเมืองจีนอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
นะครับ อ่าอ่าพวกเนี้ยนะครับเอ่ออันนี้มันต้องคิดถึงเศรษฐกิจที่ทำให้เป็นกระแสไวรัลแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือมันเป็นการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์และ
ครับ
ไม่ใช่การท่องเที่ยวแบบในอดีตนะครับ
อืมครับ ได้ครับก็หวังว่าเราจะนำมาต่อยอดกันได้นะครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อาร์มมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณวารินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ